สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะหนิงก็จะพาทุกๆคนนะคะ เดินทางไปกันต่อที่อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้เราจะแวะไปเที่ยวกันที่อุทยานการศึกษาวัดป่าหลักร้อยกันนะคะ เก็บภาพบรรยากาศระหว่างสองข้างทางมาให้ชมกันจ้า บรรยากาศเต็มไปด้วยภูเขาแล้วก็ท้องฟ้าอันแจ่มใสนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้รถบ่หลายนะคะ เดินทางได้สะดวกแฮงๆจ้าพี่น้อง ชอบมากๆเลยนะคะ เวลาเราติดไฟแดงนี่เนาะ มันจะมีโน่นมีนั่นมีนี่มาขายตลอดเลยจ้ะ ไฟแดงมาหั้นนี่ผู้ข้าก็ซื้อโดนัทนะคะ มาไฟแดงนี่ก็ซื้อข้าวเกรียบหูช้างแบบนี้เลยค่ะ <laughs> มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อุทยานการศึกษาวัดป่าหลักร้อยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมาที่นี่บ่อยคือกันนะคะ ล่าสุดก็น่าจะเป็น 3 ปีที่แล้วเนาะค่ะ เหตุที่เพิ่นเอิ้นนะคะ อุทยานการศึกษาวัดป่าหลักร้อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เด้อค่ะ มีการจำลองรูปปั้นนะคะ บ่ว่าสิเป็นตัวละครต่างๆค่ะ แสดงให้เห็นถึงแบบว่าเหตุการณ์ของการกระทำมนุษย์นะคะ บ่ว่าสิเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์นะคะ ถ้ามีการทำบุญหรือว่าทำบาปนะคะ แล้วก็ผลที่ได้รับเนี่ยจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เว้าง่ายๆก็คือสอนให้คนเกรงกลัวต่อการทำบาปนั่นล่ะค่ะทุกคน ก็สิมีเวทีจำลองการแสดงวิถีชาวบ้านนะคะ บ่ว่าสิเป็นเวทีหมอลำนะคะ เวทีรำวงเนาะค่ะ โดยมีรูปปูนปั้นนะคะ เป็นสื่อ เป็นตัวแสดง เป็นตัวละครให้เฮาได้เห็นกันนะคะ ประกอบกับเสียงเพลงจ้ะ รูปปั้นนะคะ มีเต็มไปเบิดเลยค่ะ เต็มบริเวณวัดไปเลยนะคะ กว่าสิย่างทั่วนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อจ้าพี่น้อง จนว่าเมื่อยพุ้นล่ะเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นเจดีย์พระธาตุพนมนะคะ องค์จำลองเนาะค่ะ
เพื่อนหมู่ให้รู้แท้และบอกพ่อแม่ให้รู้ทันว่าวันพรุ่งนี้ให้ไปหน้า ตัวของข้าจะบวชนาค
ที่จบไปนะคะ ก็สิเป็นการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็คือการแสดงเพลงโคราชนั่นเองจ้า แสดงถึงสำเนียงภาษานะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นมากๆเลยสำหรับจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ บ่ว่าสิเป็นการสู้รบ การทำสงครามนะคะ เพื่อกอบกู้แผ่นดินไทยเฮาค่ะ มีอนุสรณ์สำคัญนะคะ อนุสาวรีย์นะคะ เจ้าพ่อพญาแล และอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะ เฮาก็พากันย่างเล่นนะคะ เดินทำบุญไปตามจุดต่างๆ ที่ทางวัดเพิ่นมีให้ค่ะ เป็นการทำบุญค่ะ เพื่อซอยบูรณะสิ่งของต่างๆนะคะ ให้วัดของเฮากลับมามีสภาพที่สวยงามต่อไปจ้าทุกคน ถึงสิซอยได้บ่หลายนะคะ แต่ว่าก็ซอยด้วยหัวใจนะคะ แล้วก็เป็นการทำบุญด้วยค่ะทุกคน หรือว่าสิมาหม่องนี้ก็ได้เด้อค่ะ เป็นการทำบุญกับปลานะคะ ให้อาหารปลาค่ะ ทางวัดเพิ่นก็ได้เลี้ยงปลาไว้หลายๆจ้าพี่น้อง แตกสวดๆอยู่เนาะค่ะเนาะ มาทุกครั้งก็ให้อาหารปลาทุกครั้งเนาะค่ะ ตามสเต็ปของพวกเฮาคือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเป็นเวลาเที่ยงพอดีนะคะ เฮาก็สิได้เดินทางไปหาแนวกินกันค่ะพี่น้อง มาพ้อร้านนี้เลยจ้า ส้มตำพันล้านนะคะ ร้านดังของอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาเพิ่นเนาะค่ะ ก็มายืนเบิ่งออนซอนปลาแดกเพิ่นหลายค่ะพี่น้อง ส้มตำของเพิ่นนะคะ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ปลาแดกก็หอมหอมคือข้าวคั่วอิหยังไปจั่งซี้เนาะค่ะ ไก่ย่างก็อร่อยมากๆนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดเข้ากันเข้ากันค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้มไก่ค่ะ เปรี้ยวแซ่บสะใจนะคะ บ่ว่าสิเป็นลาบหมูก้อยหมูค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บทุกอย่างเลยนะคะ ส้มตำน่าจะเบิดไปประมาณ 4-5 จานได้นะคะ สั่งแล้วสั่งอีก <laughs> ห้องแอร์ก็มีเด้อค่ะ สำหรับผู้ใดบ่อยากนั่งข้างนอกนะคะ อากาศข้างนอกก็เย็นดีคือกัน อยากสิบอกว่าอยู่นี่นะคะ เป็นร้านที่ดาราดังๆ นะคะ เพิ่นมากินกันหลายคนแล้วนะคะ ได้นำฮอยเพิ่นนะคะ ก็ดีใจหลายๆ จ้า อย่าลืมเด้อจ้า ผ่านมาทางอำเภอโนนไทย ส้มตำพันล้านจ้า